โอ้โห ข้างนอกนี่มันหนาวชะมัดเลยอะ โอ้โหอยากได้ห้องนอนอุ่นๆสักห้องจังเลย ดูสิเนี่ย คริสต์มาสก็ผ่านไปนานแล้ว ข้างนอกก็ยังสกปรกอยู่ งั้น วันนี้ เรามาทำห้องนอนกันดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของsoomnyvivii แล้ววันนี้นะคะ ตกยุง ยุงมาจากไหน แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาทำห้องนอนกันค่ะ แต่ว่าดูข้างนอกสิบรรยากาศแบบนี้หนาวๆแบบนี้แล้วเราก็ใส่ชุดสีฟ้า งั้นวันนี้เรามาทำห้องนอนธีมสีฟ้ากันดีกว่าค่ะทุกคนวู้ฮู้ ในเกม House Flipper นั่นเองจ้า มาแปลงร่างเป็นเอลซ่า1วันละกัน แล้วก็ห้องนอนที่เราเลือกนะคะ จะเป็นห้องนอนชั้นบน ก็เราเริ่มจากการขัดกระจกกันก่อนเอาล่ะครับ ยิ่งเราขัดกระจกมากเท่าไหร่ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศข้างนอกมากเท่านั้น บอกเลยว่าการขัดกระจกในวันนี้นะคะ จะทำให้ห้องของเราเนี่ยสวยสดงดงามแน่ๆค่ะ
A few moments later.
จากนั้นนะคะเราจะเริ่มจากการขัดพื้นค่ะ ดู จริงๆแล้วพื้นเนี่ยมีความสกปรกมากเลยนะคะทุกคน แต่พอเราขัดปุ๊บเนี่ยก็ สวย จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเก็บไอ้อันนี้ออกไป เอกสารเราจะไม่เอาเอกสารเขามาทำในห้องนอนนะคะแป๊บนึงเฮ้ยนี่มันเป็นเอกสารเกี่ยวกับเครื่องยนต์หรือเปล่าหรือว่าในรูปของคนด้วยอ่ะเขาเป็นคนที่อยู่ในปาร์ตี้หรอ แล้วเขาก็เป็นโอ้โหมีตัวเลขเต็มไปหมดเลยอ่ะไม่เข้าใจอ่านไม่ออกตกอันนี้ แล้วก็ธีมสีฟ้าเนี่ยเราจะให้มีเฟอร์นิเจอร์สีดำอยู่ในห้องไม่ได้นะงั้นเราก็ขายค่ะขายค่ะขายค่ะอุ้ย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 โอ้โห บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาของมาทำในห้องอ่ะงานมาทำในห้องแบบเนี่ยมันก็ทำให้ห้องรกดีพอเราจัดการเสร็จแล้วนะคะก็ยังเหลือไฟอยู่ 3-4 ดวงก็ขายเหมือนกันค่ะ ห้องนอนเล็กๆของเรานะคะจะเอาไปสีฟ้าทั้งหมดเลยเราจะเริ่มจากการเปลี่ยนผนังค่ะผนังที่บางคิดไว้นะคะอย่าพูดว่าบางคิดค่ะคือเรายังไม่ได้คิดอะไรเลยเราก็จะมาดูพร้อมๆกันตอนนี้เลยค่ะอยากให้มันดูเป็นแบบโทนฟ้าโทนน้ำเงินไหมอ๋อโทนฟ้าโทนน้ำเงินก็สวยดีนะทุกคนเป็นเล่นไปงั้นหาก่อนข้างบนสวยเมื่อกี้เห็นแล้วเล็งไว้ละมีเล็งไว้ละ1แมทนะคะคืออยากให้แบบนี้มันเป็นสีฟ้ามากเลยอะ สวยจังเลยนี่ไงสีฟ้าในฝันฟ้าเอลซ่าซื้อมาสัก3อันละกันนะคะแล้วเราก็จะเริ่มจากการนี่เลยปูเข้าไปเลยค่ะ มับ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 เรียบร้อยค่ะหลังจากที่เราปูเรียบร้อยนะคะเหมือนข้างบนเนี่ยจะเป็นไม้แบบนี้เราก็คิดว่ามันก็สวยดีค่ะก็เลยปล่อยทิ้งเอาไว้ได้แล้วก็ภายในห้องเราก็ปูเป็นสีฟ้าทั้งหมดละพื้นเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีฟ้าด้วยค่ะฉะนั้นเราจะไปดูกันต่อที่พื้นเลยนะคะทุกคนนี่เลยเป็นพื้นพรมสีฟ้า บอกเลยว่ามันเข้ากันดีเข้ากันดีนะคะ เหมือนห้องเราเนี่ยจะเริ่มสวยมากขึ้น แค่ปูพื้นก็คือสวยแล้วนะ คือยังไม่ทันได้ตกแต่งนะเนี่ย จะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นบ้านที่สะอาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ฉะนั้นเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรมากมาย ก็แค่แบบเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนประตูด้วยค่ะ ประตูที่เราขายไปเนี่ย เราจะให้มันเป็นห้องโล่งๆแบบไม่มีประตูไม่ได้ มันไม่สวย ไม่มีประตูสีฟ้าเลยค่ะทุกคน ผิดหวังนะเนี่ย แอบผิดหวังนิดๆนะ ก็ไม่นิดอะก็เยอะอยู่อะแต่ก็ไม่เป็นไร ให้ไปเป็นแบบสีขาวๆก็ได้ อันนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนแบบใหญ่นะคะ ซึ่งปางไม่อยากได้แบบใหญ่มาก อยากให้มันเป็นประตูธรรมดาธรรมดาสีแบบอ่อนๆก็ได้ถ้ามันไม่มีสีฟ้า แต่ถ้ามีสีฟ้านี่คือจะโดนใจแหลมเลย นี่ก็เป็นประตู1อันนะคะ ใส่มาก็สวย หรือว่าสีดำสวยกว่า สีดำดีกว่า โอเค หลังจากนั้นนะคะ ปางอยากจะให้ห้องนอนของเราเนี่ย เตียงนอนอะหันหัวออกไปทางนู้นเลยหน้าต่างเลย เพราะว่าเราจะได้แบบว่าตื่นนอนด้วยความสดใสแล้วก็แหงนหน้าขึ้นไปพร้อมกับเห็นหิมะ พระเจ้าเตียงสวยมาก เราจะแต่งให้มันเป็นสไตล์ modern นะคะ แบบ modern หรือว่าหรูหรา เราไม่เคยแต่งสไตล์หรูหราเลย ฉะนั้นเรามาแต่งให้มันเป็นสไตล์หรูหราค่ะ เน่สีฟ้าทั้งหมดเป็นยังไง ให้บอร์ดมันมีความแตกต่างไหมไม่เอาให้มันเป็นสีฟ้ากับสีขาวค่ะทุกอย่างจะเป็นสีฟ้ากับสีขาว นี่ฉันจะบอกเลยว่าตอนนี้ฉันคือเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ อย่านะคะ คุณผู้หญิงอย่ามายุ่งกับฉันนะคะ เดี๋ยวฉันจะเสกน้ำแข็งสาดหน้าเธอ เป็นไงจะดูเป็นเอลซ่าที่โหดร้ายไหมมาหลังจากที่เราวางเตียงนอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางเป็นโต๊ะข้างเตียงค่ะทุกคน นี่โต๊ะข้างเตียงก็จะมีหลากหลายสไตล์ให้เราเลือกเลยนะคะ เราก็จะเลือกเป็นแนวแบบดูแบบ high ดูดีๆดูดีๆคืออะไร ดูดีดูดีแล้วกัน นี่แบบนี้เลย เข้านะเป็นเล่นไป นี่โต๊ะข้างเตียง1อัน แล้วก็ตรงปลายเตียงเนี่ยอยากจะให้มันมีแบบว่าเหมือนกับตู้ยาวๆสำหรับใส่เสื้อผ้าอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยตู้ยาวๆก็คือแบบว่าดูไม่ค่อยเข้ากันแล้วมีดอกไม้แล้วหนึ่งพอถูไถค่ะ พอถูไถ ก็หลังจากที่เราวางเตียงโต๊ะใต้เตียงโต๊ะข้างเตียงเรียบร้อยเนี่ยเราจะมาทำตรงโซนนี้กันค่ะโซนนี้เนี่ยอยากจะให้เป็นเหมือนกับโซนนั่งแต่งตัวเล็กๆน้อยๆนะทุกคน ใจจริงก็อยากจะวางเป็นตู้ไปเลยนะคะ แบบเนี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้มันจะเข้าไหมก็ต้องลองวางดูอะทุกคนวางดูเอ้าเดี๋ยวก่อนนะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่โทนสีฟ้าดิ เอ้า ที่ฉันทำอะไรลงไป ทำผิดธีมแล้วขอโทษฉะนั้นเราก็จะมาใช้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้ให้เป็นสีฟ้าแทนนะคะโอเค ให้มันพอเป็นพิธีไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าใส่เยอะใส่แยะใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะติดโคมไฟด้วยค่ะทุกคนโคมไฟมันก็จำเป็นไงถ้าเราไม่มีโคมไฟในห้องเนี่ยมันก็จะทำให้ห้องของเรามืดฉะนั้นเราก็จะติดโคมไฟด้วยค่ะอยากให้มันเป็นโคมไฟสีฟ้าโอเคเรียบร้อยสวยงามมีความสีฟ้า และจากนั้นเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าเราอาจจะวางเป็นพวกงานอดิเรกหรือว่าเป็นรูปภาพ ให้มันดูห้องมีอะไรดูขึงขังยิ่งขึ้นค่ะ
A few moments later.
แล้วข้างหลังนะคะเราก็จะวางรูปภาพราคาแพงของแวนโกะเอาไว้นะคะ ซึ่งเราก็ไปซื้อมาในราคาแบบ แสนแพง ใช่ ฉันนี่ก็พอมีตังค์อยู่บ้างนะ แล้วเราก็วางรูปวาดไว้เลยค่ะ ถึงขั้นตอนการตกแต่งที่พี่ปางชอบที่สุดแล้วค่ะทุกคน เราจะเริ่มจากการวางต้นไม้ <laughs> น้องบอกว่าพี่ปางต้นไม้อีกแล้ว ใช่ค่ะมันขาดไม่ได้จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นไฮเดรนเยียนะคะ ไฮเดรนเยียที่อยู่ในกระถางสีขาว ขอเป็นไฮเดรนเยียสีฟ้าละกัน ไฮเดรนเยียสีฟ้าสื่อถึงความคิดถึง ไม่อันนี้พี่มั่วนะอย่าไปคิดเยอะ <laughs> พี่มั่ว มาถึงช่วงของเครื่องสำอางค่ะ เราคงกำหนดให้เครื่องสำอางของเราเนี่ยเป็นแต่สีฟ้าไม่ได้ ฉะนั้นมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบไง สกินแคร์เอยหนังยางมัดผมเอยฉะนั้นตรงเนี้ยพี่ปางจะอนุโลมให้ตัวเองนะคะ ให้มันมีสีอื่นได้ด้วยค่ะทุกคนออย palette ตา ปังนะเอาจริงๆมันสวยอยู่ทุกคนวางให้ดีค่ะวางให้ดีปึ๊บ palette ตา แล้วก็จะมีนี่อายไลเนอร์ก็อาจจะดูกระจัดกระจายนิดนึงนะคะเพราะว่าโต๊ะอะเนาะเราก็แบบรีบแต่งรีบมาทำงานมีน้ำหอมมีน้ำยาทาเล็บสวยมากมี brush ด้วยค่ะทุกคนมี brush นี่ประมาณนี้ดีกว่าแล้วส่วนด้านบนนะคะพี่ปางจะวางเป็นพวกอุ๊ยฉันจะไม่ได้วางลิปปากไม่แดงไม่มีแรงนะจ๊ะข้างบนเนี่ยจะเป็นโลชั่นค่ะทุกคนแล้วก็จะมีชุดสะสมนะคะเป็นหินประดับอันนี้อาจจะเป็นหินนำโชคหินเครื่องรางนะคะสำหรับใครที่เป็นสายมูเนี่ยก็ต้องมีติดเอาไว้บ้างนี่เลยมีหินเครื่องรางอีกหนึ่งอันสวยเหมือนตัวผู้หญิงเลยอะฉันเป็นผู้หญิงนี่นาฉันลืมอันนี้จะเป็นไหโบราณนะคะที่ได้มาจากประเทศอียิปต์นะคะคือไปเที่ยวมาไงแล้วก็ไปได้มาส่วนนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะกรอบสีขาวเป็นรูปภาพดอกไม้สวยๆเก๋ๆก็มีความเป็นศิลปะภายในห้อง
1 hour later.
และตอนนี้นะคะทุกคนภายในห้องของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราไปดูห้องสีฟ้าโทนฟ้าขาวดำกันดีกว่านะคะไปกันเลย ทาดาน และนี่นะคะก็คือห้องโทนสีฟ้าขาวดำของเราค่ะเราจะเริ่มตั้งแต่โซนตรงนี้เลยนะคะคือโซนนั่งจิบชาแบบเบาๆค่ะทุกคนสำหรับคนที่แบบว่า เหนื่อยๆนอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมาจิบชาตรงนี้นะคะแล้วถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆค่ะมีเสื้อผ้ากองอยู่นี้หน่อยๆนะคะเพราะว่าเพิ่งย้ายเข้ามาเนาะพร้อมกับแผ่นซีดีซึ่ง ยังไม่มีเครื่องเล่นซีดีคือตอนนี้ไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินเยอะยังไม่ได้ซื้อเอาไว้นะทุกคนแล้วพอเปิดตู้ออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้าที่ว่างเปล่าแต่ว่ามีกล่องเสื้อผ้าค่ะที่ยังรอให้เสื้อผ้ามาอยู่ในกล่องนะคะ และจากนั้นเนี่ยพอเราเดินมาที่โต๊ะตรงนี้มันก็คือโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองค่ะภายในโต๊ะเครื่องแป้งนะก็จะมีเป็นเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักเตรียมมาให้พี่ปางเนี่ยแต่งหน้าขึ้นมา stream แล้วก็มาอัดเกมให้น้องๆดูนะคะพอเราขึ้นมาที่ชั้นวางของตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกโลชั่นต่างๆที่พี่ปางลงไปซื้อจากภาคพื้นนะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนเขาใช่ไหมเราเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าที่หนีขึ้นมาอยู่บนเขาฉะนั้นเราก็ต้องซื้อตุนไว้เยอะหน่อยก็เลยซื้อมาอย่างละ2ขวดค่ะทุกรสทุกกลิ่นเลย และพอถัดมานะคะก็จะเป็นหินนำโชคอันนี้คือพี่ปางไปเสาะหามาจากอาบูดาบี ไปหาเก็บมาเลยแล้วก็ข้างบนจะเป็นหนังสือต่างๆเอาไว้อ่านเพลินๆพร้อมกับถ้วยรางวัลว่ายน้ำค่ะที่พี่ปางไปแข่งมาน้ำนี่คือไม่ได้ว่ายน้ำธรรมดานะว่ายในน้ำแข็ง และก็เป็นรูปภาพนะคะที่ปางซื้อมา พร้อมกับโต๊ะข้างเตียงที่มีเทียนหอมแล้วก็ต้นไม้อันนี้ติตักเอาเป็นต้นมะลิละกันมะลิหอมๆส่วนเตียงนอนนะคะจะเป็นเตียงนอนแบบเจ้าหญิงเลยเพราะว่าพี่ปางเป็นเจ้าหญิงไงวันนี้เป็นเอลซ่า1วันนะคะพร้อมกับแมว1ตัวอุ๊ยเรายังไม่มีแมวสีนี้เลยอะหรือว่าจะเป็นการ spoil ไม่นะคะไม่บอกนะไม่พูด อ่ะมีน้องแมวอีก1ตัวพร้อมกับเตียงนอนนะคะใครที่ตื่นเช้ามาใครได้ไงพี่ปางนะคะพอพี่ปางตื่นเช้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะเดินออกมารับอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกตรงนี้ได้เลยจ้า โอ้โหบอกเลยว่าเป็นห้องที่เล็กๆกระทัดรัดแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะสำหรับห้องสีฟ้าในวันนี้นะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และถ้าใครมีไอเดียดีๆอยากให้พี่ปังทำต่อในเกม House Flipper นะคะก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ปังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันค่ะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย